นี่ค่ะทุกคนผักที่เราจะไป เก็บมากินกับส้มตำนะนี่ก็ถั่วพูที่เราไปเก็บอันนี้ชะอมที่ไปเก็บมาก่อนเนาะ แต่ว่าเก็บอีกคนละฝั่งนะติ๊กก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนี่ชะอมไปเก็บสดๆมา ชะอมฝั่งนู้นไม่ได้เก็บเดี๋ยวจะไปเก็บตอนจะกลับบ้านนะ นี่มะละกออันนี้มะฮุงเมืองไทยแสบพี่น้อง แล้วก็อันนี้กระถินเรานะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน โอเคนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนเราจะไปเก็บถั่วพูกัน
โอ้ยแมว
พูดนะว้าเปิดคลิปมากก็ได้ยินคำบักบมวลมวล
กับใครจะไปหูว่าเธอเปิดแล้ว
เปิดแล้วได้
จะเอาอันไหนก่อนจ้าน้อง จะเอากระถินก่อนใช่ไหมอันนี้ทูน
โอ้ยกระถินเหนื่อยคืองามแท้เอา
มันเบิดมันสิเบิดเลยได้หันตี
เดี๋ยวค่อยเอาบ่
อันนี้ทูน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 
เอามาถั่วพูก่อน ป้าทูนพี่น้องทูน ทรูนนะคะทรูน บะ
มะเขือข่อยอันถือฝนน่ะสิตายแหละ
ทูน ทูนพี่น้องทูน
อันนี้มะเขือม่วงงาวเลยติกไอ้
แม่นบ่
ถ้าละออก
มะเขือม่วงคอยเห็นอยู่ทั้งพุ่น นี่นะมะเขือม่วงพี่น้อง
วนไปทายทางผมบางแน่มันเหี่ยวเบิดบางแน่เมื่อวานฝนตกแห้ง
มะเขือม่วง ได้
ฝนทั้งฝน
ใส่น้ำตีหวาห่วย
อันนี้ข้าวโพดข้าวโพด
มักสลีพี่น้องมักสลี
มักลี น้ำใดสิได้กิน
มาของข้าวโพดแถวนี้
เอาบ้านข่อยก็ห้องข้าวโพดมึงเนี่ยหอยมากินเบิดแหม
บักสลี
ตายเหียนอีปิด
เหียนเบิดพี่น้อง
ไปว่างไปนี่แล้วโทรศัพท์เอง
เออ
เอาที่แม่ติ
ป้าส่งนะแม่สีส่งนะแม่พี่น้องค่ะ สีส่งมีละมุดด้วยนะโนโนโนลูกละมุดนะ
ฟันมันถิ่มแล้วมันหก
บ่เอาจะเอาไปกั้งโลดอย่ามากั้งข่อยข่อยใส่หมวก
โอ้ยตีกมันเหี่ยวนี่นะโอ้ยยันบ่รอดอยู่สองต้นเนี่ย
มะเขือแน่หอยมันขึ้นนั่น
กินของข่อย
กินของข่อย
เหยียบเลย
เออนี่พี่น้องมะเขือพี่น้องมะเขือ
ไอ้ติ๊กกับมันเหี่ยวแบบนี้มันสิบ่รอดด้วยหันติ๊ก
มะเขือ บ่หลอดก็เอาไปกินเลยมะเขือ
โอ้ยเนาะ เพราะหยังหอยถ่ามันแถะตุ่นมันบ่
เออแมนหอยทากกินเอาโหลดเก็บ
เอาทายเอาแต่แม่ต้นสีเด็ดนี่
เก็บเก็บแล้วแน่แน่ทายแล้ว
มันให้กินต้นละหมากใช่ไหม
เก็บ ต้นละหมากแม่พี่น้องนั่นมะเขือ
ตรงนั้นก็มีได้นะ
มีปะแนะนำเอ่ยมีมะเขือม่วงอยู่หัน
ข้างหลัง อันนี้มะเขือม่วงกับมะทายเอาแต่แม่
เด้
สด
แซ่บแซ่บพี่น้องมะเขือม่วงเอื่อยกัน
ปุ๋ยกับโบไซอิหยังกับโบไซ
ปุ๋ยกับใส่ เอาเก็บมา
ธรรมศาสตร์
ให้หนูเก็บบ่
เก็บ อุ้ยมันเหี่ยวเนี่ยนี่
มันเหี่ยวน่ะเอ่ย
มันสิโบรอดได้นี่ติ๊กเอ้ย
แม่นบ่เออมันเนี่ยมันทั้งลุมมันบ่มีอันนั้นใบอันหุ่มแล้วเอื้อยเบิ่ง
โอ้ ป้า มาเหียนของข่อยจน
เออหอยทากมันกินเปลือกมันพี่น้องกกอัน
ข้าวโพดกับพายเนาะ
นี้มะเขือนี่
มันระบบมีอันข้างหลังกับมะเขือได้นางก็เหยียบดิ
ได้ อ๋อ
ปลูกไม้สิรอด
ลูกมะเขือ
ป้ายันบ่รอดอยู่สองตัว
ป้าจะตัดกกหมักหลอดทิมเบิดเบิ่งแม่พี่น้องยามใดข่อยสิได้กินหมากหลอด
มะเขือยาว ผู้น่ะมาแข่งกระต่ายบัดนี้
พี่น้องเบิ่งยอดชะอมเต็มเลย มะละกอสุกแล้วนะ
อันนี้เพิ่งตัดไปได้ไง ตัด
มะละกอตะเปาะตะแปะนู่นอันนั้นมะละกอพี่น้องหลายปีแล้ว
อู้ว้ายผู้นั้น 7-8 ปีแล้ว
7-8 ปีแล้วหนู
พี่ดาติ๊กพี่ก็มีเข้ามาเลยแม่เนี่ยมันเหี่ยวเบิดเลยเนี่ย
อร่อยสุดนะวะ
ว้ายติ๊ก
ดูยอดชะอมสวยไหมนี่
มาแข่งเลยคือตายบัดนี้
เอาไปสิวะ
อุ้ยติ๊กมึงเนี่ยตายตายตายหมดเลย
ตายตายเบิดเลย
เป็นที่ใดนี่
มะเขืออันนี้
มะเขือบ้านเฮาด้วยค่ะ
มะเขือบ้านเฮาบ่มะเขือ
ห้อยนะ
นี่พี่น้องโอ้มะเขือเต็มเลย เอ้ยคือเก็บหลายแท้เออเก็บเอาไปหนูสิเอาเมื่ออันเฮ็ดอันนั้นกินแม่เอ้ย อีหยังวะ
ทางปุ่นกัน
แกงเขียวหวานนะ นี่เด้นี่เด้ลูกนึงนี่เอ้ยลูกใหญ่นี่
เอ้าเอ้ยเขาบอกเห็นพี่ติ๊กมาถ่ายดิ
ใส่
ต้นนี้งามกูโอ้คือย่านมันบ่รอดอยู่ฝนมันตกติดกัน 7-8 มื้อนะ
แมน โอ้สองหน่วยเอ้ยมีสองหน่วย
มะเขือเฮาถ้ามันโดนน้ำไหลมันก็สิตายเลยติ๊กเลย
แม่นบอก นั้นต้นกำลังงามเมียเราว่าตายเบิด
งามกูมูเลยเนี่ยต้นนี้นะงาม
เอาเสือห่อเอ้ยหนูเอาเสือห่อ
อุ้ยว่างไว้ในขี้ดินก็ได้
บ่เป็นหยังอะ
ต้นนี้ก็งามกูมูมึงเนี่ย
มันบ่มีหมด
โอ้ยไอ้ติ๊กมึงเนี่ย กูสิได้มะเขือกูดิ ฝนตกติดกัน7-8 มื้อเลยเด้มือว่าอาทิตย์หนึ่งเต็มๆมื้อนี้พัดแดด
พี่น้อง ใส่เสือ
เมื่อวานก็แดด
เก็บระบอหน่วยเมื่อกี้นะหน่วยพุ่นนั่นนั่นนั่นหน่วยนั่นมันสิแก่แล้ว อยู่หั่น
เบ้อ
วันนี้เอ้ยถั่วพูงามงามงาม
เพื่อเฮาสีอันปลูกเป็นหมากกินได้โอ้ย
แม่นนั่นแหละเสียดายต้นนี่นี่นี่มักถั่วพูนี่เอ้ย
ผู้บ่ตายไปจักต้นแล้ว
มันหลักเสื่องอยู่หันมักถั่วพูนี่
โอ้ยหน้าดำบัดนี้แหละเนาะข่อยถุงกับบ่พากันเอามา
โอ้ย
โอ้ย
น้องมามือเดียวนั่นจมเป็นแทะ
ผู้น่ะดูทั้งๆ
บ่มาหาเสือบ่เนาะ
ยับไปทายทางพุ่นสิเก็บมาทั่วผู้ให้
พี่น้อง นี่มักถั่วพู ถั่วพูสดๆบ่ใส่เสื้อน้องนี่ล่ะ
โอ้ยถุงกับบ่มาแบบนี้ เอามากองซะนี่ติ๊ก
ใส่เสื้อเฮานี่นะเอ้ย นี่ถั่วพูเก็บถั่วพู มวนเอ้ยมาอยู่น้ำเอ้ยแล้ว
นานๆเนี่ยนะ
มวนเอ้ยโดย สองลูกได้คิดเลยได้บ่ได้อยู่เนาะได้เบิด
ได้
นี่พี่น้อง
บักทั่วผู้ข่อยเนี่ยมันบ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่แหละเพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ใส่อีหยังเลย ข่อยปลูกแบบ
กำลังแสบพี่น้องถั่วพู
เดี๋ยวเอื้อยไปเอาถังมาเป็นมันแก่เบิดติ
มันสูงโดยมันแก่แล้วจะบ่เห็นมันสิ
บ่แม่นบ่เห็นบ่ได้ขึ้นมาเลยฝนมันตกให้สิขึ้นแดดก็แดดบ่กินก็บ่สนใจมัน
นี่ พี่น้องอยู่ข้างในพี่เต็มเลยนี่นะ เอ้ย
อยู่บนหัวเจ้า ผูกมันแก่เบิดไป10 กว่าลูก
โดย
เออลูกนะลูกนะ
นี่นะเอ้ย สองหน่วยคนนี่งามๆ
มันเกิดมาคู่แดดจ๋าบดให้หน่อยค่อยแสบหน้า
คุณใด ดัสลีด
หัวจะเสือนะ ดัดจริตแนวใดแดดซ้ำนี่แล้วเฮ็ดให้หน้าดำนี่ครีม
สลิด สลิด
กันแดดก็เอาบ่อยู่นางเอ้ย
ซื้อครีมมาเป็นพัน
ป้าตัวแก่เบิด
ตากแดดมือเดียวจมอยู่นั่นน่ะ
อย่ามาว่าเอ้ยตากทุกมื้อ
<laughs> พี่น้อง
งามกว่าอันพักข่อย
เวลาอยู่ด้วยกันก็จะประมาณนี้นะสองคน
กูคือเห็นอยู่บางยามันไปทางใด
นี่มะละกอเอื่อย
งูตอดหัวกูซะ
บักฮุงเอื่อยหลายๆเด้ต้นบักฮุง บ่ได้อึดของกินเด้อพี่น้องมาเฮือนเอื่อยนะ
ก็จังว่าเห็นและเบื่อจังว่าบ่สนใจมันแก่ก็แก่ปล่อยธรรมชาติ
คนบ่มีกินกับบ่มีกินคนได้กินกะอัน
บ่มี กินจน
กินถิ่มกินควงพี่น้องค่ะเนี่ย
หากแตกหากแตน
ต้นอันนี้คือต้นชะอมหมดเลยนะมียอดทั้งนั้น
แก่ไปละติ
ไอ้มังฮุงนี่คือเป็นตะสังแท้
ปอดแต่แปดแม่นบ่
พี่น้องเบิ่งหน่วยมังฮุง หน่วยมังฮุงเอ้ย เบิ่งเด้อข่อย
โอ้ยมาแข้งคอยก็ตายเป็นเรื่องนี้
เป็นตะสังบ่
มันทำไมเป็นอย่างนี้ติ๊ก
ต้นชะอม ต้นมะเขือบ่มีที่ว่างเด้อพี่น้อง ต้นชะอมทั้งนั้น
มองได้บ้างก็เสียบมือ
ยอดชะอมบ่
เดี๋ยวสิหาถั่วผู้ให้มันเสื่องดีดีตัวติ
มันเสื่องในใบมันนี่แหละเอ้ย
มันลบเฮาดีดีนะ
พอเผลอจังน้อยมันก็แก่
เอาไว้ให้มันแก่เฮากะ กินลง ปลูกแบบง่ายๆตัดบาน
กองขี้ดินแม่พี่น้องมันบ่ได้อันเพียงเด้อันเจือดไปเจือดมาคอยสิล่มอันปากคาบดินนะ
อันหอยนี่มันแบบถั่วผู้มันกัดกิน
ต้นตะไคร้แกนะดูตะไคร้ หนูชะอมมีทุกมุม
แก่ มองหันกับบอกค่าอัน
อันนี้ยังบ่ได้อันนี้ยังบ่ได้เธอมันยังอ่อน
มีฟงเอ้ยก็ฉีเอาบ่ได้เอาไป
อันนั้นแก่เบิดละสองหน่วย
แก่ไปแล้วอันนั้นปล่อยมันอันนี้มันแก่เอ้ยก็แก่ไอ้วานลงนี่มันก็ขึ้น
พี่น้อง มันก็ขึ้นใหม่นะเพิ่นก็แกะวานปลูก
เฮาก็ปลูกบ่ยาก คนอื่นเขาเอาฟางดินมาเฮาจับหวานล้วน ปลูกแบบธรรมชาติ
พันธุ์มันหลายพี่น้อง
ได้กินกระเกนโอ้ยติกเอาอยู่ว่ามาหุงหน่อย ไอ้นกมากัดแล้ว
นกมาแจะแล้วให้นกกินสา มีต้นสีดา มีต้นหมักหลอดไผ่หูจักต้นหมักหลอดถ้าคนฝั่งเหนือก็จะรู้นะคะต้น
เนี่ยตัวนี้มันเสี่ยง มันเสี่ยงดิ
เอื้อยตรงโน้มไปทั้งพุ่นเอื้อย
ถ้าเรามีเวลาให้นาง ขอเวลาอีก2 วัน
ดูหมดนกเจาะมะละกอกินนะทุกคนดู
มันยังเมื่อยอยู่
เพราะว่ามันสูงมากดู ต้นมะละกอ นี่สิบล่มทับเฮือนเขาติเอื้อยต้นมะฮุง
อย่าปาก
ทั
หักบ่ได้
กบ่ได้
ไอ้ย่านมันหล่น
พริกขี้หนูพี่น้องพริกขี้หนูพริกขี้หนูเด้อพริกขี้หนู อย่าป่า อีหยังก็อย่าป่า ละมุดละมุดละมุดพอได้กินอยู่เดี๋ยวเฮาสิเมื่อเฮาสิเก็บ ดูยอดชะอมนะ
ข้าวเก็บได้จังหน่อยเกิดฟันถิ่มเบิดเด้
จ้าถ้าสิฟันทิมพี่น้องเอ้ย
ยุมันหกเนาะ เวลามันหล่นมาไม่ไผสิมากวดน่ะนาง
เฮานี่
เจ้าก็บ่ได้มากวดซอยข่อยเด้
<laughs> เฮานี่พี่น้องยอดชะอม ยอดชะอมนะ
ปลูกคือเพียงเกลือมันสิเป็นสวนใดเอื้อยเกือบตาย เกือบหลังหัก
อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะทุกคนเนี่ยฝั่งอีกฝั่งเดียวฝั่งหนึ่งเดี๋ยวติ๊กไปถ่าย มะละกอสุกแล้วนะ นกมาเจาะพี่น้อง
ตัวนี้ออกหมากไม่ยัง
นกมา
ตัวนี้มันขึ้นใหม่ได้นี่เลยปลูกใหม่
ได้เต็มเสือแล้วพี่น้องดู
ที่ดีเลยกับปลูกทั้งหมดนี้มันถึงฝนแล้วมันหล่มหมด
อันนี้เป็นผักโขมนะผักโขมใหญ่
พอผมใหญ่บ้านเฮาได้
เพียกมะเขือ มะเขือผักอีตูมีเบิดนี่ผักอีตู ผักนั่งตูผัก อันนั้น
โอ้ยเหลืองเบิดแม่บ่ไหวบ่ไหวฝนมา
ไม่ยังนะ มะเขือขี้หนูมีเบิดทุกอย่างมีโหระพอกโหระพามีทุกส่วนมีทุก
โอ้ยไอติ๊กอยู่นี่มันก็มาเสื่องเบิ่งแน่เฮ้ย
แต่ยังว่า อันนี้เป็นว่านนะว่านชักมดลูก ว่าน อันนี้ผักแพ้วเด้อพี่น้องผักแพ้วนี่อยู่ในกรงล้อ
ติ๊กมาเบิ่งมะเขือยาวเลยเนี่ย
ผักแพ้ว
มันล่มมันเนี่ยนะติ๊กลูกนี่แล้วก็ลูกนี้ระวังไหม้เด้อ
อันเนี้ยอันนี้โหระพา
เอ้า เนี่ยติ๊ก
นะ
มะฮุ่งออกใหม่ได้เนี่ย
มะเขือดูทุกคน
มะเขือยาวบ้านเฮา
มะเขือยาวยาวยาวคักอะไรโอ้ย หน่อยๆยาวยาว
อันนี้เอาบอกกระถินเนี่ยสีไทยเอาอยู่บอกกระถินเดี๋ยวก็ไปเอาถุง
หน่อยๆยาวๆสิจุกเด้อพี่น้อง
มันมีสายต้นหนึ่งสาย
น้อยๆยาวๆคือสิจุกเอ้ยกกอันนั้นข่อยหายไปใส่กกมันข่อย
ดึงออกแล้วปลูกใหม่เห็นดิ มันหกย่านงู
ป้าเอื่อยอันนี้แหม่ดึงต้นมันข่อยถิ่มนั่นเด้มันขนาดเอื่อยไปเผาอยู่มองนั้นมันยังขึ้น
อันนี้มันขึ้นมาใหม่เลย
มันอันนั้นทุกคน มันมะละกอ กระถินนะทุกคนดูกระถิน ทางนี้เห็นไหมคะ เห็นบอจ้านี่กระถินนะ มากระถินเต็มเลย แก่แล้วนะพอดีกินเลย
บ่ไหวเลยฝนตกหูหลายกะ
มากระถินดกดก
มะเขือตายเบิดแหม
มากระถินกระแดะมึงแม่หน่วยเราลูกน้อยๆนึง
เขาเก็บกินจนสิเบิดแล้วติ
เก็บมา
เก็บกินจนสิเบิด
เบิ่งแม่แล้วดึงต้นมันค่อยถิ่มพี่น้อง
คือมันหกเนาะยันงู
นี่มันออกมาอีกแล้ว ต้นมันเด่นมันอัน
เนี่ยเอาลงไว้
มันม่วง แสบ
สิเอามากระถินไปกินก็ตำมะฮง
เพราะเราเอื้อยค่อยห้อน
เยอะแต่ว่ามันหนาวสิ ถ้าสั่งเขาสิอยากเข้าสวน
มาบ่ทันหมักเงาะพี่น้องเอ้ยหมักเงาะเบิดปลาข่อย เหี่ยวปลาข่อย อยู่ใส่เอื้อยว่าผึ่งนะอันตอน่ะ
ห่างจากห้างเดียวห้างมันอันนี้เดียว
ทุกคนได้บ่
ห้างมันสูงไปเดี๋ยวสิ
ได้บักหลาย เมื่อกี้ที่เก็บมะละกอแล้วนะทุกคน
เด็กห้างมันติด
อันนั้นพระอีเลิศพี่น้องนะพระอีเลิศผักนางเลิศอีหยังก็มีเบิดเด้อ
เอื่อย
ทูนกำลังออก
อันเด็ดไหนอันมันแตกมา
เบิ่งสวนเอื่อยเพิ่นสะอาดสะอ้างเด้อพี่น้อง บ่มีหญ้าเพิ่นถอนเบิด
เดี๋ยวเบาบ่มีหยาเด้อไอ้ทางขึ้นแปลนหมดแล้ว
โอ้ยเราถางเบิดละจังน้อยเอื่อยก็ได้มองนี่ปลูกผักอีกแล้วเอื่อย
ปลูกได้จังไดมีแต่ขี้หินเจ้าขุดลงไปหลังเจ้าสิบ่หัก
จะก็ขุดขี้หินออกก่อน
โอ้ยข่อยสิเป็นลมน้ำสิตายน้ำมูนี่มีแต่หินเลย
จก <laughs> จกมือละหน่อย <laughs> บอกหาเวียกให้เอื้อยเฮ็ด
เกือบข่อยตายข่อยขุดมัน
ใส่ละเอามาเบิ่งดูหมักกะถินนั่นนี่หมักกะถินพี่น้อง
เอาซ้ำพ่อกินเก็บไปหลายกินบ่
เก็บไปหลายกินบ่เบิดแก่แล้วนะพี่น้องเม็ดน้อยๆดกแซ่บ
มันโดกโดกตัว เก็บกินหลายคนนะไปไปยุ่งหลาย
ไปแค่
แค่นี้ก่อน ไปทายทั้งหุ่นยกมาทั้ง
ไปแล้วนะทุกคนฝั่งนี้
ไปทายต้นไม้นี่
จบแล้วนะ นี่คือสวนของพี่สาว
ไปทายต้นไม้แล้วก็
อันนี้คือฝั่งนี้ที่เรามาเมื่อกี้ อันนี้คือ ตรงที่มันล้มแล้วเนาะ นี่แกปลูกหมดตรงไหนว่างแกปลูกหมด โอเคนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กนะคะ